TOYOTA HILUX VIGO CHAMP คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ที่รอบคันนะคะ เราได้มีการแต่งให้แล้วแบบพร้อมใช้งาน และยังเป็นรถสี่ประตูนะคะ ที่เขายืนหนึ่งมากในเรื่องของการดูแลรักษาง่ายซื้อไปใช้รับรองไม่มีผิดหวัง วันนี้เราพามาแนะนำตัวกันใหม่พร้อมกับราคาใหม่ที่เร้าใจมากกว่าเดิมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันแบบนี้อีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเลงอยากที่จะเป็นเจ้าของรถ VIGO CHAMP คันด้านหลังเล็กนี้ ต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เขามาพร้อมกับราคาใหม่ที่หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะ ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ กับรถ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP Double Cab สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ารถที่มียอดขายดี อันดับต้นๆของร้านเรานะคะ ก็คือรถสี่ประตู โดยเฉพาะรถที่มาจากแบรนด์ Toyota ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาขึ้นชื่อแล้วในเรื่องของการดูแลรักษาง่าย ใช้งานง่ายไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจ และที่สำคัญราคาก็ถูกแสนถูกค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรานำมาปรับราคาลดลง เพื่อให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายกว่าเดิม ในงบประมาณอยู่ที่เพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกที่ตัวกระจังหน้า ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ สาม ชั้นที่มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ บริเวณฝากระโปรง VIGO CHAMP คันนี้เขาจะมีจมูกมาให้ เป็นดีไซน์เฉพาะตัวของรถ VIGO CHAMP เขา เลยทำให้ระบายอากาศบริเวณห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเอง ดูต่อกันที่จุดถัดมาที่ด้านข้างคันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก ที่รัดมาพร้อมกับยาง Bridgestone สี่เส้นรอบคัน สมรรถนะการขับขี่ก็คือดีเยี่ยมแน่นอน ด้านข้างนะคะเขายังโดดเด่นด้วยสติกเกอร์ที่เราได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้แล้วรอบคันซ้ายขวาและข้างหลังสวยงามมาก ในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวในตัว และยังสามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ด้านล่างมีบันไดเหล็กเสริมข้างมาให้แล้วทั้งซ้ายและขวาค่ะ บริเวณด้านหลังนี้เลยติดตั้ง roll bar เหล็กสีดำให้แล้วเรียบร้อยเท่สุดๆ แม็กไลเนอร์คันนี้ก็ยังใหม่มากนะคะไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนัก และใช้งานหนักใดๆ ขนาดของตัวกระบะกว้างขวางค่ะ ขนของได้พอสมควรเลย ด้านท้ายคันนี้ก็ได้มีการติดตั้งกันชนหลังให้แล้ว แต่งให้ครบทุกจุดในแบบที่ว่าไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะเขาถือว่าเป็นรถสี่ประตูที่มีขนาดกว้างขวางมากเลยนะคะ เวลานั่งก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้เลย ด้านบนประมาณนี้ ด้านข้างประมาณนี้ และที่สำคัญนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนั่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ ที่สำคัญภายในคันนี้เขาให้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน สามารถกดขึ้นลงได้แบบไฟฟ้าใช้งานกันง่ายๆ เช่นเดียวกันกับกระจกมองข้างค่ะ ก็สามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ดูต่อกันที่ในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้น เครื่องเล่นตรงกลางได้เป็นเครื่องเล่นระบบสัมผัส ที่มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี มาให้สามารถเปิดฟังเพลงเพราะๆได้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ ระบบแอร์ก็ได้เป็นแอร์แบบแมนนวลนะคะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดานั่นเอง ที่วางแก้วคันนี้มีให้รอบคันเยอะมากซ้ายและขวา บริเวณตรงกลางอีกสองช่องถูกใจคอกาแฟแน่นอน ห้องโดยสารด้านหลังมีขนาดกว้างขวางเลยค่ะ แถมยังได้เป็นเบาะหนังสีดำขนาดใหญ่เรียกได้ว่าคันนี้นั่งสบายกันทุกจุดเลยค่ะ ใครที่เล็งคันนี้ไว้อยู่ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอน ปรับราคาลดลงให้แล้วค่ะ เหลือเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจากราคาเดิม เขาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทลดให้ไปเลยนะคะ ถึง สามหมื่น บาท คุ้มค่ามากๆ ไม่บวกค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมด้วยทั้งซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยค่ะ และเช่นเคยนะคะ สนใจติดต่อหาเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าจะทักหาแอดมินได้ที่ลิงก์ไลน์ใต้คลิปตรงคำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ